นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านนะครับที่ชอบศึกษาหาความรู้นะครับ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับขั้นตอนในการถอดเปลี่ยนนะครับหลอดไฟท้ายแล้วก็ไฟเบรก ของรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i นะครับไฟหน้า LED นะครับ คันนี้ก็เป็นนักศึกษานะครับรอบค่ำนะครับของภูนสิทธิ์ นะครับก็มาเรียนนะครับก็เรียนพวกมัลติมิเตอร์เรียนอะไรเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ตอนมาเรียนเนี่ยครูก็บอกว่าบางเรื่องเนี่ยก็เอารถส่วนตัวของตัวเองเนี่ยมาตรวจสอบ ก็พอดีภูนสิทธิ์ก็บอกว่ารถของเขาเนี่ยไฟเบรกไฟท้ายมันไม่ติด ซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับในการใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืนนะครับ นะก็ตัวนักศึกษาเองนะครับเขาก็อยากจะให้รถของเขาเนี่ยมันปลอดภัยนะครับ ให้เป็นที่สังเกตเห็นกับผู้ร่วมทางคนอื่นเขาก็เลยเอารถเนี่ยมาตรวจสอบ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันติดหรือไม่ติดอย่างไรเปิดสวิตช์กุญแจก่อนมิเตอร์วางไว้ก่อน เปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะบีบเบรกไม่ติด ติดเครื่องครับ ไม่ติดโอเคนะ ทั้งไฟหรี่หรือไฟท้ายแล้วก็ไฟเบรกเนี่ยไม่ติดเลยโอเคดับเครื่องเลยครับดับเครื่อง ทีนี้เดี๋ยวมันถอดอย่างไรนะครับท่านไหนที่ใช้รถเวฟ 110i ตัวนี้อยู่นะครับ ท่านทำเองได้เลยนะครับเครื่องมือแค่ชิ้น2ชิ้นราคาไหลไม่ได้แพง เราจะเปลี่ยนหลอดไฟเบรกไฟท้ายทำอย่างไรนะครับก็เปิดเบาะครับ เปิดเบาะปั๊บ ทีนี้พอเปิดเบาะมาเนี่ยนะครับเพื่อความสะดวกในการทำงานเนี่ยนะครับ ภูนสิทธิ์เขาก็บอกว่า เขาจะคลายสกรูยึดไอ้ตัวนี้หน่อยนึงนะครับคลายสกรูเอาสกรูออกแล้วก็เอาไอ้ฝาครอบตัวนี้ขยับถอยหลังไปนิดนึง แล้วก็คลายน็อตเบอร์10ที่มันยึดเนี่ย2ตัวเนี่ยนะครับเนี่ยนะ ติด พอเราคลายน็อต2ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ดึงชุดไฟท้ายออก คูณสิทธิ์ดึงเลยครับครูจะถ่ายเนี่ยนะฮะดึงชุดไฟท้ายออกดึงอย่างนี้เลยนะครับนี่ดึงถอยมาตรงๆ พอเราดึงชุดไฟท้ายออกมานะครับมันจะติดปลั๊กตัวนี้นะครับนี่ปลั๊ก ทีนี้เพื่อให้ทำงานสะดวกนะครับให้ท่านปลดปลั๊กตัวนี้ออก ปลดปลั๊กออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดหลอดไฟกันครับนี่ตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยนี่ปั๊บ เดี๋ยวลูกศิษย์จะปลดนะครับขั้วหลอดนี้นะฮะปลดขั้วหลอดออกมาแล้วนะครับ กดบิดซ้ายโอเคครับ มิเตอร์ปรับไปที่ buzzer test เครื่อง เครื่องดังนะครับมิเตอร์ไม่เสีย เช็คหลอด ปรากฏว่าเป็นไงครับ
ไม่ติด
หลอดเนี่ยขาดทั้งสองไส้ ชัดเจนนะนี่นะลูกศิษย์นะครับเขาเช็คให้ท่านดูแล้วนะครับขาดทั้งสองไส้นะครับ ทีนี้ครูก็เตรียมหลอดไฟมาให้เขาใหม่แล้วนะครับอันนี้หลอดใหม่เราเช็คหลอดก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูนะดูเขาเช็คหลอดนะครับ โอเคนะหลอดที่ได้ไปใหม่ไม่ขาดทั้งสองไส้นะครับโอเค ก็ปิดเครื่องมิเตอร์ ทีนี้เราก็จะเอาหลอดไฟหลอดใหม่นะครับ เอาผ้าแห้งๆเช็ดให้นี่มันก่อนที่แก้วมัน เดี๋ยวของภูมินก็เหลือสต็อปเบรกหน้ากับไฟเลี้ยวหน้าขวา ใส่หลอดไฟใหม่ครับใส่
มีสั้นมียาว
มีเขี้ยวนะฮะมีเขี้ยวตื้นเขี้ยวลึกอะไรก็ว่าแล้วแต่ท่านจะเรียกใส่แล้วก็กดบิดขวา เสร็จเรียบร้อยแล้วเช็ดคราบเหงื่อคราบอะไรที่แก้วที่กระจกมันครับ โอเค นะทีนี้เราก็ใส่ขั้วหลอดเข้ากับโคมไฟท้ายชุดไฟท้ายนะครับ พอมันตรงขั้วตรงช่องมันก็บิดขวาหน่อยนึงก็ล็อก อันนี้ให้ลูกศิษย์เขาทำนะครับเขาจะได้ฝึกนะครับ ถูกแล้วล่ะแต่ว่าขั้วเจ้ามันไม่ตรงช่องมัน
มีขั้วใหญ่ด้วย
ใช่ก็บิดขวาเรียบร้อยเนาะ
ครับเรื่อง
แน่นดังกึกหรือยังบิดมันจะสุดในดังกึก
สุดนะครับ
ทีนี้สุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันครับ นะเราก็เอาไปใส่นะครับเสียบเข้ากับขั้วก่อนทีนี้ต้องเสียบให้แน่นอ่ะเดี๋ยวครูจับอันนี้ให้ เดี๋ยวมือเขาจะบังหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับนะฮะ
มีสั้น
พี่ปุ้ยช่วยน้องจับโคมไว้ ดันให้ตัวเขี้ยวมันเข้าไปล็อกกัน
เอาไหม เอาเหรอ
เข้าแล้วนะครับทีนี้เราอย่าเพิ่งรีบใส่นะครับเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่างานสมบูรณ์ไหมเอาลองดู พี่ปุ้ยดับไฟไปเลยครับ นี่นะเปิดสวิตช์กุญแจไฟท้ายไฟหรี่ติดบีบเบรกหน้า บีบเหยียบเบรกหลัง
ติด
ติดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้รถของลูกศิษย์ครูนะครับภูลสิทธิ์เนี่ยก็ มีไฟสัญญาณนะครับให้เพื่อนร่วมทางเห็นนะครับ นะมีไฟท้ายหรือไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกซึ่งเขาทำเองเนี่ยนะครับหมดงบไปยังไม่ถึง50 บาทเลยนะครับ รถของท่านก็ปลอดภัยแต่ถ้าเกิดว่าท่านไปที่ร้านเนี่ยเปลี่ยนหลอดเนี่ยนะครับท่านอาจจะโดน100 150 200 บาท โอเคนะปิดสวิตช์แจก่อนครับ ทีนี้พอเราตรวจสอบแล้วนะครับมันติดเรียบร้อยทีนี้เราก็จะใส่นะตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึง นี่นะเล็งตำแหน่งให้ดีนะแล้วก็ดันเข้าไป ดูนิดนึงดูดีๆครับเดี๋ยวมัน
จะมีลูกยางอยู่
นะฮะ
ต้องให้เข้าลูกยางด้วย
นะครับ ทีนี้พอเราดันเข้าตำแหน่งนะครับไอตัวบูทตัวยางรองตัวเนี้ยมันก็จะมานั่งอยู่บน subframe ด้านหลังนะครับ นะนี่นะสองจุดที่นิ้วครูชี้นะครับมีลูกยางแล้วมีบูชเหล็ก นะเราก็จัดการนะครับใส่น็อตยึด2ตัวนี้นะครับพอใส่น็อตยึด2ตัวนี้เสร็จก็ใส่น็อตสกรูเนี่ยนะครับยึดไอ้ฝาปิดท้ายนี่ เดี๋ยวลูกศิษย์ครูเขาทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวถ้าบางท่านอาจจะบอกว่า ไม่จำเป็นจะต้องไปคลายสกรูนี้ก็ได้นะครับก็ฝืนเบียดเบียดเอาก็ได้อันนี้เข้าใจนะครับแต่อย่างที่ครูแจ้งไปลูกศิษย์ครูเขาบอกว่าถอดดีกว่านะครับมันไม่ได้เสียหายอะไรมันจะได้ขยับหรือให้ตัวได้
เดี๋ยวมันแตก
หมุนเข้าเกลียวด้วยมือก่อนการมันปีนเกลียว มันแทบจะเบียดนะครับเพราะนั้นก็ทำอย่างที่ลูกศิษย์ครูว่าคลายสกรูนี้ให้มันให้ตัวได้สักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจะฝืนไปเนี่ยมันเบี้ยวมันแตกก็ไม่มีใครเขาว่านะรถของท่านนะครับ โอเคครับแล้วก็ใส่สกรูครับ นั้นท่านที่ใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่นะครับท่านอย่าลืมไปดูนะครับไฟท้ายไฟเบรกท่านมันติดไหม นะฮะ ให้เพื่อนร่วมทางเขาได้เห็นรถของท่านนะครับ เวลาขันสกรูตัวนี้ก็ระวังมันร่วงลงไปนะฮะเดี๋ยวมันจะเอาออกยาก
ไม่เข้าหรอก
ระวังเดี๋ยวมันจะร่วงครับเล็งให้มันตรง เอามือใส่ให้มันตรงอันนี้ก่อนตรงเกลียวมันเนี่ยตัวนั้นก่อนก็ได้เอาแล้วแต่เอา
ไม่เข้าหรอกอาจารย์
ไม่เป็นไรครับมือใหม่หัดทำครับเนี่ย
เข้าละ
บางทีมันเล็กๆน้อยๆมันขาดมันเกินนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวทำไปบ่อยๆเข้าความชำนาญมันก็เกิด นะครับก็ยึดน็อตนะครับเบอร์10 2ตัวแล้วก็สกรู2ตัวทีนี้ก่อนจะปิดก็เทสอีกทีนึงครับว่ารุ่นนี้คือเปิดสวิตช์แจไฟท้ายติดเลยนี่นะครับติดบีบเบรกหน้า เบรกหลัง โอเคนะครับเท่านี้นะครับรถของลูกศิษย์ครูก็ ขับขี่ด้วยความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ ไม่สร้างปัญหาให้กับผู้ขับขี่สัญจรบนถนนท่านอื่นนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ อย่าลืมไปตรวจสอบแล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟท้ายหรือไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกรถของท่านนะครับ สวัสดีครับ